สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็เป็นวันหยุดค่ะ เราอยู่ทั้งหมดประมาณ 2 หรือ 3 วันเนี่ยแหละ แล้วมันตรงกับวันเสาร์อาทิตย์ ก็เลยจะออกจากไลปิงนะคะ ไปเที่ยวที่ ตงซินซื่อ นั่นแหละ ก็ตอนนี้เกือบจะตกรถเพราะว่าคนเยอะมากมันเป็นวันหยุด ซานเย่ซานอะไรประมาณเนี้ยก็เลยแบบเผื่อเวลาชั่วโมงหนึ่งก็ไม่พอเพราะว่าตาเชอไม่ได้เลย ดีที่แบบมีแท็กซี่ที่เราแบบเหมือนเขาก็คิดเหมามานะคะ ก็เลยแบบมาทันตอนนี้ก็คือรอรถอยู่ โอเค
เรามาลงที่防城港ก่อนนะคะ ตรงนี้ก็จะมีทะเลค่ะ เราจะไปดูทะเลจีนกันก่อนนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลย ทุกคนดูฟ้าฝนตอนนี้นะคะ เหมือนฝนจะตกนะ แต่ว่าเราอะเดินกันมา 500 เมตร คือแดดเปรี้ยงๆเลย เปรี้ยงแบบสุดๆ พอมาถึงก็คือเหมือนฝนจะตกแดดร่มแล้วค่ะ
คน <laughs> ทุกคนเรามาทะเลเมืองจีนแล้วนะคะ ในที่สุดก็ได้รู้ว่าทะเลเมืองจีนหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เอาจริง พัทยาบ้านเรา แล้วคือคนเยอะมากทุกคน ด้านหลัง แล้วก็อุ๊ย เหมือนมีฝรั่งอะไรอย่างงี้ด้วย นี่ก็จะเป็นขายของนะคะ ก็มีขายอาหารขายอะไรอย่างงี้ริมหาดเหมือนกับบ้านเราเลย ไปดูกันค่ะ
วิวที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย เมื่อมองไปทางซ้ายทางขวานะ ก็จะเป็นสภาพเนี้ย ยาวไปทั้งชายหาดเลยค่ะ เขาก็จะมีวางเต็นท์ที่นั่งต่างๆนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินลงทะเลนะคะ ว้าวน้ำทะเลจีน
ขึ้นมาจากชายหาดนะคะ ก็เห็นร้านมะพร้าวค่ะ ลูกมะพร้าวใหญ่มาก ก็เลยแบบอยากรู้ว่ารสชาติน้ำมันจะเหมือนบ้านเราหรือเปล่า อันนี้ก็อยู่ที่ 15 หยวนนะคะ ประมาณ 75 บาทไทยค่ะ
เมื่อกี้นะคะก็ไปซื้อมะพร้าวนะคะ ของที่นี่ 15 หยวน ประมาณ 70 กว่าบาทเนาะ ก็ไม่หวานเท่าของไทยนะคะ แต่ว่าลูกใหญ่มาก น้ำเยอะมาก กินได้แบบเยอะมากเลยนะ ตอนนี้ก็คือไม่มีพระอาทิตย์แล้ว อากาศก็คือดีลมแบบ เน้นๆนะคะ แล้วก็ดูเหมือนฝนใกล้จะตกที่เมืองที่เราเรียนที่เรามา ฝนตก แต่ว่าที่เนี่ยก่อนหน้านี้แดดร้อนมาก แต่ตอนนี้ไม่รู้ฝนไล่มาแล้วหรือเปล่า เหมือนฝนจะตกเลย แล้วก็หมดแล้วนะคะ สำหรับเมืองนี้ เพราะว่ามาแค่2 วัน1 คืน อยู่ที่นี่1 วัน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปอีกที่หนึ่ง จริงๆมีทะเลอีกนะ แต่ว่าอันนี้ไม่รู้ลงผิดลงถูกมาลงตรงนี้ เพราะว่าทุกคนดูมาที่นี่กัน ให้ดูสาวชาวจีนนะคะ แน่เป็นไง
ที่จีนเราว่าเดินทางง่ายมากเลยนะคะ แค่สแกน QR ค่ะ แล้วก็เช่ารถออกมานะคะ พอถึงที่หมายก็จอดแล้วก็จ่ายเงินค่ะ เรียบร้อยเลย อย่างเมืองที่เรามานะคะ 防城港ค่ะ ตรงนี้เราไม่ได้ plan ว่าจะมาที่นี่เนาะ ตอนแรกเราจะไปตงซินเลยที่เป็นเมืองที่ติดกับเวียดนาม แต่ว่ามันไม่มีตั๋วเนื่องจากเป็นช่วงเทศกาลนะคะ ก็เลยมาลงที่นี่ แล้วเราก็ดูที่เที่ยวจากในแมปเขาเลยนะคะ ว่าตรงไหนมีคนเยอะๆ เราก็มาตามตรงนั้นเลย อันนี้ก็คือเป็นการเดินตรวจถนนคนเดินนะคะ และเมืองนี้นะคะ เรารู้สึกว่าคนค่อนข้างมีฐานะค่ะ ดูได้จากสัตว์เลี้ยงนะคะ ตอนเราเดินก็จะเจอน้องหมาน้องแมวแบบพันธุ์ที่แบบดีๆเลย เจ้าของก็ดูแลน้องอย่างดีนะคะ พามาฝากเลี้ยงอาบน้ำตัดขนต่างๆ และเราก็มาออกเดินทางในเช้าวันถัดไปค่ะ เราจะไปกันที่เมืองตงซินนะคะ เป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งที่อยู่ติดกับเวียดนามเลย สามารถข้ามผ่านแดนไปได้เลยนะคะ แต่ทริปนี้เราไม่ได้ข้ามไปเวียดนามนะ เพราะว่าเวลาไม่พอ
ตอนนี้นะคะเราก็มากันที่ตงซินแล้วค่ะ คนเยอะมากคึกคืนมาก วันนี้เราซื้อมะพร้าวอยู่แล้วนะคะ อันนี้เป็นเหมือนมะพร้าว เรียกว่าอะไรอ่ะ ลืมอ่ะ เหมือนบ้านเรา5 หยวนประมาณ 25 บาท คนเยอะมาก 50% 60% ก็คือเวียดนามนะคะ เพราะว่าข้างบนตรงนี้เป็นทางข้ามไป ฝั่งเวียดนามนะคะ ว้าว ฝั่งเวียดนามนะคะ ที่เขาเดินข้ามไปตรงนั้นกัน ตรงนี้นะคะเขาก็มีทัวร์นะ1วัน เที่ยวที่ตงซินนะคะ ตรงนี้นะก็คือคึกคืนมาก มีแบบว่าเที่ยว one day trip นะคะ มีแบบขายเสื้อผ้ารองเท้า มีอาหารเวียดนามเยอะมาก แล้วก็เดินผ่านอะ ที่บอก 50% ตอนนี้สัก 70% ละพูดภาษาเวียดนามกันหมดเลย เดี๋ยวตอนนี้ก็กำลังเดินสำรวจพื้นที่นะคะ มารอบนี้ก็คือยังไม่ได้จองโรงแรมเนาะ ตอนแรกคิดว่า ถ้าไม่มีอะไรจะกลับหนานหนิงไปนอนที่หนานหนิง แต่ว่า คิดว่าน่าจะอยู่ที่นี่คืนหนึ่ง เพราะว่ามีที่เที่ยวเยอะอยู่แล้วก็ดูคึกครื้น ตอนนี้เวลา ประมาณกี่โมงวะ ประมาณ 3 โมงนะคะ เพิ่งมาถึงไม่นาน เพราะว่าถึงที่สถานีต้องนั่งรถมีประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ นี่ให้มาดู ขอบรั้วที่จะข้ามไป เวียดนามนะคะ มาดูกันต่อ ครับ
คือเราอยากกินกาแฟเวียดนามมากเว้ย แล้วคือน้องก็บอกว่าให้รอรอรอก่อน แล้วเราอะเดินวนเวียนวนเวียนกับร้านเนี้ยนานมาก เพราะว่ามันแพงแต่ตัดสินใจซื้อสรุปรสชาติเอิ่มมาก และเนื่องจากเมืองนี้เป็นเมืองเล็กๆนะคะ เหมือนเป็นเมืองท่าในการแบบว่าข้ามไปเวียดนาม เวียดนามข้ามมาจีนอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นแบบร้านขายของตามชายแดนต่างๆนะคะ
มันจ้า
เราก็ไม่ได้ plan อะไรมาก ก็ถือโอกาสขับรถชมเมืองนะคะ ว่าเมืองนี้มีความเป็นจีนหรือเป็นความเวียดนามยังไงบ้างนะคะ
วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันที่ตงซินค่ะ แต่ว่าเป็นเช้าวันที่2นะคะ ก็ขึ้นมาบนระเบียงที่เหมือนเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่นะคะ ที่เขาชอบมาถ่ายรูปกัน ข้างบนสวยนะ เนี่ยค่ะทุกคนเราก็จะพาไปดูนะ ที่เขาจัดแบบเป็นระเบียงสวยๆ แบบนี้ ก็จะมีด้านใน แบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็สวยนะ
น้องซื้อไส้กรอกจีนมาฝากนะคะ แต่คือปกติเราไม่ทานอะไรแบบเนี้ย แต่ดูสภาพสิ กำกืนมาก
干嘛？
你不懂啊。
我不懂啊，
嗯，
我不是越南人，怎么懂啊？干净吗？
放点奶精。
哦，哦，
哦呦，
哦呦，
太大了。
嗯，太大了。
这叫炼奶啊。
嗯，
别放太多，放多了也不好。
嗯，谢谢老板。
这样这样这样，
อ้าว老板，我饿了。
等一下，就是这样吃。
谢谢老板。
嗯，喝咖啡一边
哎，
喝咖啡一边吃啊。
好的，好的。
ทานอาหารเช้ากันเสร็จนะคะ เป็นขนมปังกับกาแฟ แล้วก็มาเดินตลาดสดต่อค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันเลยเวลาแล้วหรือว่าวันนี้เขาปิดนะคะ ก็จะมีของตามที่เห็นเลย มีของสดนะคะ เนื้อสัตว์ต่างๆ ผักผลไม้ และนี่ก็คือสภาพทุกทริปที่เราไปกับน้องนะ คือแบบวิ่ง วิ่ง แล้วก็วิ่ง คือชอบมาแบบว่าให้ตามเวลาเป๊ะๆอ่ะ อันนี้เรากลับมาที่หนานหนิงแล้วนะคะ ไปที่ไหนก็ต้องกลับมาจบที่หนานหนิง แล้วก็จริงๆ อันนี้มีเวลาแค่ประมาณ2ชั่วโมงก็ออกมาเดินหาอะไรทานค่ะ แล้วก็กลับไปขึ้นรถนะคะ รถไฟขึ้นกลับไหลปิงกันค่ะ